การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี สำหรับ FC ใหม่ๆ ที่เพิ่งเข้ามาในแต่ละวัน หรือ FC เก่าๆดั้งเดิมที่หายไปแล้วกลับมาดูช่องพี่ ตอนนี้พี่มีช่อง cast เกมด้วยนะคะ นั่นคือ Lovely Roblox อย่าลืมแวะไปดูไลค์หรือว่า support การดูคลิปช่องนั้นกันด้วย และนี่คือแฟนเพจ Facebook ค่ะ ใครเล่น Facebook แม้จะไม่ได้กดติดตามพี่ไปเลื่อนฟีดก็ยังดี เพื่อเป็นค่าขนมช่วยพี่นะคะ คนไหนที่บอกรอนานเป็นปีแล้วเนี่ยต้องบอกหัวข้อมาใหม่นะคะ เพราะว่าบางคนเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ พี่ไม่แน่ใจว่าที่แคปไว้ใช่ของน้องเขาหรือเปล่า ส่วนแนวทั่วไปวันนี้มาจากหัวข้อนี้ค่ะ
อ้าวเบฟปลายฟ้า วันนี้พวกหลานไปวิ่งเล่นถึงไหนกันมาเนี่ย
ตลาดนัดใกล้ๆท่าน้ำของคุณลุงไงคะ
คุณลุงแช่มฮะ เบฟว่าเบฟจะไม่พาปลายฟ้าไปแล้วอ่ะ
ทำไมล่ะเจ้าเบฟเกิดอะไรขึ้น
คือว่าตรงแถวแถวร้านยายมอยกับร้านยายมีนะสิฮะ มันมีกลิ่นแบบสาบๆยังไงก็ไม่รู้
เอ ร้านยายมีขายหอยยายมอยขายหมีนะหรอ
เฮ้ย วาสนานางมี เกิดมาตั้งแต่สาวยันแก่ก็ต้องไปจับหอยแล้วก็ไปขายหอย เอ้า นั่นนางมอย ออกมาพร้อมกับพี่แบบนี้ เดี๋ยวโหนรถเมล์คันเดียวกันไปนี่แหละ นู่นรถเมล์มาแล้ว
ปะรีบไปเร็วพี่มี วันนี้ฉันมีออเดอร์ตุ๊กตาหมีเพียบเลย
มาจ้ามาจ้าลูกค้าเรียกเข้ามา ด้านนี้มียายมีขายหอย ส่วนยายมอยขายหมี
ส่วนด้านนี้นะครับบูธของเรายานัดหมอมี แก้ฝีแก้หิด ยานัดหมอชิด แก้หิด แก้ฝี
มาเลยจ้า หอยร้านฉันเนี่ยสดๆเลยนะจ๊ะ สดๆอ้วนๆ
ส่วนหมีร้านฉัน นุ่มๆ ฟูๆ เลยจ้า สั่งไปเป็นของขวัญวาเลนไทน์ก็ดีนะ
เร่เข้ามาจ้า เร่เข้ามา หืม นี่ ไอ้เกิด ว่าไหม ว่าแถวๆเนี่ยมันมีกลิ่นตุตุสาบๆว่ะ
เออ ก็ว่างั้นละวะนางสีกุล
อ่ะ นี่จ้าเงินทอนหมีของฉันเนี่ยรับรองว่าให้เป็นของขวัญต้องประทับใจแน่นอน
นี่จ้า นัดหน้าอย่าลืมมาซื้อหอยฉันไปทำกับข้าวอีกนะ เดี๋ยวสิผู้ใหญ่แช่มมันยังไงกันอยู่ๆจะให้พวกฉันเลิกขายหอยขายหมีพวกฉันทำผิดอะไร
นางมีนางมอยฉันก็ไม่อยากทำแบบนี้แต่ทั้งหลานฉันแล้วก็คนแถวตลาดเขายืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าได้กลิ่นตุตุสาบๆมาจากแถวร้านแกฉันก็เลยเกรงว่าพวกแกเอาของไม่มีคุณภาพมาขายหรือเปล่า
ไม่จริงนะจ๊ะผู้ใหญ่แช่มไม่ว่าจะหอยจะหมีร้านพวกฉันคุณภาพไม่มีเสียไม่มีเน่า
เจ้าตัวเขายืนกรานมาแบบนี้พวกหลานได้กลิ่นจริงๆใช่ไหม
จริงฮะ
จริงค่ะ เหมือนกลิ่นจะมาจากตุ๊กตาหมีสีดำที่เป็นตัวอย่างหน้าร้านค่ะ
มีเงื่อนงำที่ต้องสืบซะแล้วสิ
แต่พวกฉันก็ขอยืนกรานจะเอาไปนั่งยันนอนยันสาบานที่ไหนก็ได้
นั่นสิพวกฉันสองพี่น้องค้าขายสุจริตมาตลอดพวกฉันโดนปักปั๊มถ้าไม่ได้ความเป็นธรรมพวกฉันจะไปรายการโหนกระสวย
วาสนานางสีกุลก็ต้องมาเก็บขวด เอ๊ะนั่น อย่าบอกนะนี่หรือว่าจะเป็นเงื่อนงำของร้านยายมีและร้านยายมอย พระสงฆ์องค์เจ้ากลิ่นมาจากเจ้าหมีตัวนี้จริงๆด้วย
พี่มีแต่หมีตัวโชว์เนี่ยฉันเพิ่งจับไปซักเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ
ใจเย็นสิจ้าพ่อแม่พี่น้อง ขายของเน่าๆแบบนี้จะให้ใจเย็นได้ยังไง
ฟังก่อนฟังก่อนหมีร้านฉันเป็นงาน handmade ทำมือทุกตัวไม่ได้ไปรับมาจากโรงงานที่ไหน
ถ้างั้นทำไมมันเน่าล่ะเจ๊มอย ผมซื้อไปให้แฟนผมไม่รู้จะโกรธหรือเปล่า
เอาแล้วยายมียายมอยสงสัยฉันต้องเข้าไปเคลียร์ให้ นางสีกุลเอ็งรู้งั้นเหรอช่วยพวกข้าที คือว่าเมื่อคืนข้าแวะมาที่นี่จะมาเก็บขวดรวบรวมไปขายแล้วเผอิญเห็นอะไรเข้า เอาอย่าเพิ่งโหกันสิว่าพวกเอ็งหอยยายมีน่ะมันสดมากมหัศจรรย์เว้ยมันกระโดดออกจากถังน้ำแข็งเองได้มาเกาะที่หมียายมอย
เป็นอย่างนี้เองทุกวันเข้ามันก็เลยมีกลิ่นสาบๆชาวบ้านทุกคนก็คงได้ยินกันชัดเจนแล้วทีนี้ข้าก็คงจะอนุญาตให้ยายมีและยายมอยขายของในตลาดนัดต่อได้
นะเมื่อกี้เขาว่ายังไงนะปลายฟ้าหอยยายมีกระโดดกัดหมียายมอยเหรอ
ลุงแช่มจ๊ะตอนนี้เรื่องราวคลี่คลายแล้วยายมอยกับยายมีก็คงสบายใจ
ใช่ เรื่องเนี้ยจะเป็นตำนาน ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี วันดีคืนดี หอยยายมีกระโดดกัดหมียายมอย
ผัดไทยครับผัดไทย ยอมรับว่าน้อยใจ เหมือนผัดไทยที่น้อยจัง
มาเลือกรื้อซื้อกันได้นะจ๊ะหมีของฉันนุ่มฟู สะอาดทุกตัว
หอยจ้าหอยสดสดอ้วนๆใครเหงาก็ซื้อไปแล้วจับหอยหงายเพราะถ้าหอยหงายก็จะหายเหงาจ้า มาเร็วพี่เบฟได้ข่าวว่ายายมอยเอาหมีตัวใหม่มาตั้งสีทองด้วย
จริงดิปลายฟ้า คงจะสวยน่าดูเลยอ่ะ
ตลาดนัดผู้ใหญ่แช่มตลาดนัดบ้านๆแต่แฝงไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มและเรื่องราวของยายมีกับยายมอยก็ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าสิ่งที่เห็นอาจจะไม่เป็นแบบที่คิดเสมอไป เป็นยังไงคะยายมีขายหอยยายมอยขายหมีส่วนช่อง Lovely Sakura ก็มีการ์ตูนดีๆรออยู่นะงับ ถ้าชอบคลิปนี้จนไม่อยากดูคนเดียวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะส่วน FC ใหม่ไม่อยากพลาดการ์ตูนเรื่องถัดไปต้อง Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราหากันไม่เจอนะเจอกันอีกทีคลิปหน้าเลยค่ะบ๊ายบาย
ตามกันได้นะคะ ฮ่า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  ฮ่าฮ่า.